การเข้านิโรธสมาบัติของผู้สำเร็จพระอรหันต์ ไม่กิน ไม่นอน ไม่ขับถ่ายนาน 7 วัน หากเอ่ยถึงนิโรธสมาบัติ หรือสัญญาเวทยิตานิโรธสมาบัติ เป็นสมาธิขั้นสูงในพุทธศาสนา การเข้าสมาธิที่ดับสัญญา ความจำได้หมายรู้ และเวทนา ความรู้สึกทั้งปวง มีสภาวะละเอียดกว่าอรูปฌาน เพราะผู้ที่เข้าฌานขั้นนี้ต้องสามารถละขันธ์ห้าเข้าสู่ความไม่มีตัวตน สิ้นไปจากรูปและนาม อยู่ในสุญญตาวิหารธรรม การเข้านิโรธสมาบัตินั้น จึงทำได้เฉพาะพระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้น การเข้าแต่ละครั้งจะกินเวลานานสูงสุด 7 วัน โดยทั้ง 7 วัน จิตจะดับความรู้สึก ความสืบต่อทั้งหมด ภาวะนั้น ร่างกายดับ ลมหายใจดับ ไม่กินไม่ถ่ายไม่นอน ทรงสภาวะธรรมนั้นตลอด 7 วัน เมื่อถอนออกจากสมาธิ ออกจากผู้เข้านิโรธ มักออกโปรดคนยากจนที่มีศรัทธา หากใครได้ถวายทานเป็นมือแรก หลังจากออกจากนิโรธ ก็จะได้บุญมหาศาล จากคนที่เปลี่ยนฐานะเป็นคนรวยภายในวันนั้นทันที ในสมัยพุทธกาล พระสารีบุตรเคยเข้านิโรธสมาบัติขั้นนั้น มียักษ์นิสัยพาลเอากระบองมาทุบศีรษะ พระสีลาบุตรมิได้เป็นอันตรายแม้แต่เส้นผม เพราะพลังแห่งนิโรธสมาบัตินั้นคุ้มครอง นอกจากนี้ในสมัยพุทธกาลนั้น พระมหากัสสปะเป็นมหาเถระอีกท่านหนึ่ง ที่นิยมเข้านิโรธสมาบัติเป็นเวลา 7 วัน ครั้นแล้วออกบิณฑบาตโปรดผู้ยากไร้ แม้กระทั่งพระอินทร์ยังต้องแปลงตัวเป็นขอทานมาขอใส่บาตร จวบจนมาถึงปัจจุบัน หากย้อนระลึกถึงพระมหาเถระที่ผ่านมาซึ่งเข้านิโรธสมาบัติ 7 วัน แบบอุกฤษสูงสุด คือไม่ฉันข้าวฉันน้ำ ไม่ขับถ่ายสิ่งใดๆ เท่าที่พอจะนึกถึงได้ ก็จะมีสมเด็จพระบรมครู หลวงพ่อเขาสาลิกา เข้าสมาบัติในท่านั่งยองๆกลางแจ้ง ช่วงเดือนเมษายน โดยไม่ฉันข้าวฉันน้ำ ไม่ขับถ่าย ท่านเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธครั้งแรก เมื่อวันศุกร์ที่ 7 เมษายน ปีพุทธศักราช 2510 เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน หลวงพ่อกัสสปะมุนีเคยบอกว่า นิโรธสมาบัตินี้มีอานุภาพมากนัก มิใช่แต่กุฏิของท่านเท่านั้น แต่กำลังแห่งนิโรธสมาบัติยังครอบคลุมไปทั่วทั้งภูเขา สุนทรีบรรพตอันเป็นที่ตั้งวัด อย่าว่าแต่ของในกุฏิท่านเลย แม้กรวดหินหน้าวัดยากจะหยิบขึ้นมา แล้วตั้งจิตระลึกถึงท่านก็ยังมีอานุภาพได้ หลวงปู่ชุมโพธิโก ท่านนี้ได้รับการยกย่องจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า มีความสามารถในการเข้านิโรธสมาบัติอย่างยิ่ง ประวัติท่านนั้นเคยเข้านิโรธสมาบัติที่ถ้ำปุ่มถ้ำปา จังหวัดเชียงราย พอถอนสมาธิออกมา มีหนูท้องขาวยกขาหน้าขึ้นสองข้าง ทำกริยากราบ แล้ววิ่งทักษิณารอบตัวท่านสามรอบ ท่านเหล่านี้นับเป็นเพชรน้ำเอกในพุทธศาสนา มีความสามารถในทางฌานอย่างแกร่กล้า สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ ด้วยอานุภาพแห่งนิโรธสมาบัตินี้ ก็เชื่อกันว่า ท่านเข้าเพื่ออธิษฐานให้แผ่นดินไทยร่มเย็นเป็นสุข เป็นแผ่นดินที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ก็นับว่าเป็นบุญของพวกเราคนไทยที่เกิดมาในแผ่นดินนี้ ที่สมบูรณ์ด้วยพระอริยเจ้า พระโพธิสัตว์ หากท่านใดปรารถนาเจริญในทางธรรม หรือปรารถนาพ้นทุกข์ หรืออื่นใด ลองอธิษฐานต่อรูปของพระมหาเถระตามรายชื่อที่กล่าวมาแล้วนั้น ท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ อาจจะสมซึ่งความปรารถนาของท่าน โดยเฉพาะภาพแต่ละท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ในตัว ไม่ต้องปลุกเสกก็ขลังที่สุดแล้ว แอดมินจะขอทิ้งท้ายด้วยคาถาของแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม ซึ่งนั่นก็คือพระคาถาพระฉิมพลี นาชาลีติ ฉิมพราลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม สวดแล้วจะมีโชคลาภเงินทอง มีใช้มีกินไม่ขาดมือ ถ้าปฏิบัติเป็นกรรมฐาน ทำให้เข้าถึงฌานแล้ว จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เงินทองจะหลั่งไหลมาเอง สวดให้ได้ 108 คาบ เช้า เย็น หรือตามกำลังวัน และจงดำรงมั่นอยู่ในศีล ในธรรม หมั่นเจริญภาวนา สมาธิ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ ทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บางเรื่องอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล